สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพข่าวทะลุไมค์ วันนี้วันศุกร์ครับตรงกับวันที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 วันนี้แรม 3 ค่ำเดือน 12 ปีขาน ล้อมวงเข้ามา บุญรวีก็มานั่งจุ่มปุกอยู่ตรงนี้เป็นประจำ เอาอะไรต่อมีอะไรมาสนทนาให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายได้ฟังกัน ผมถึงบอกท่านทั้งหลายเนี่ย คอมเมนต์มาผมเข้าใจครับหลายคนบอกเฮ้ยบุญรวีไม่ต้องไปยุ่งกับเขาพรรคเพื่อไทยเขาจะยุบไม่ยุบนู่นนี่นั่นคือผมกราบเรียนกับท่านทั้งหลายว่าให้ใจนิ่งๆผมมาทำหน้าที่ตรงนี้ ผมก็ต้องบอกตรงๆผมก็ต้องเสนอข่าวหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านประยุทธ์ไม่ว่าจะเป็นด้านโทนี่ไม่ว่าจะเป็นด้านเพื่อไทยภูมิใจไทยหรืออะไรก็แล้วแต่ ในข่าวที่ผมสืบผมสอบ ผมวิเคราะห์และ เจาะลึกเอามาให้ท่านฟัง จะละเว้นไม่ได้ครับ เพราะว่าผมไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพรรคไหนอะไรยังไง ท่านก็มาบอกผมบอก เป็นฝ่ายประชาธิปไตยทำไมไม่เข้าข้างพวกเดียวกันผมไม่เข้าข้างใครครับ ผมเป็นประชาธิปไตยมีใจรักประชาธิปไตย แต่มันมีความจำเป็นแค่ไหนล่ะ ที่ผมต้องไปยืนเคียงข้างต้องเป็นสลิ่มโทนี่ต้องเป็นสลิ่มเพื่อไทย ไม่หรอกครับ ก็ผมบอกมาตั้งนานแล้วในชีวิตเนี่ยผมไม่เคยลงคะแนนให้ไทยรักไทย ไม่ลงคะแนนให้เพื่อไทยและ พลังประชาชน ฝ่ายพลเอกประยุทธ์เนี่ย ผมนั่งวิพากษ์วิจารณ์มา3 ปีแล้วครับ มา3 ปีแล้ว ฉะนั้น หลายคนไม่ต้องมาสั่งสอนผมทำใจให้นิ่งๆทนไม่ได้ย้ายช่องไป ผมไม่ได้อาละวาดฟาดงวงครับ เพียงแต่เล่าให้ฟังมันต้องทำใจนิ่งๆเรื่องมันมาอย่างนี้ผมมาเล่าให้ฟัง นะแล้วก็ไม่ต้องมาพาดพิงถึงพรรคผมว่ามึงทำพรรคมึงให้ไม่ดีก่อนเถอะคือผมจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ ผมตะโกนบอกหลายครั้งแล้วแต่ เมื่อผมได้มีโอกาสเข้าไปนั่งตรงนั้นผมจะได้ช่วยพี่น้องประชาชนได้มากขึ้น ก็แค่นั้นเอง ก็แค่นั้นเองอยู่ในขั้นตอนที่ ขออนุญาตจากกกต.ซึ่งใกล้จะจบแล้วมันทันการเลือกตั้งผมรู้ไทม์ไลน์เขาอยู่ นะไม่ทันก็ไม่ทำก็ไม่เห็นมีปัญหาจะต้องไปเคลื่อนไหวต้องไปหาทุนจะต้องมีคนเยอะแยะ มีคนเยอะแยะผมพูดความจริงจะหอบสตังค์มาลงทุนจะนู่นนี่นั่นผมบอกคุณยอมต้องไม่ต้องยุ่งกับผม ไม่ต้องมายุ่งผมไม่อยากจะเป็นเหยื่อไอ้ทุนจีนต่างๆที่มันมโหฬารเป็นหมื่นหมื่นล้านนะ ใส่พรรคนู้นใส่พรรคนี้มันจะพึ่งพรรคไหนใส่พรรคนั้นผมถึงบอกว่านี่ไม่ใช่ Welcome to Thailand มันเป็นเวรกรรม to Thailand ครับ กลุ่มจีนรุกเข้ามาในวงการเมือง อิทธิพลต่างๆเพื่อหวังอะไร หวัง ที่จะให้ เขาเรียกอะไร เข้ามาครอบงำประเทศไทยทั้งหมด ดูเวลานี้สินะถอนกฎหมายขายชาติออกไปแล้วดูตามบ้านนอก นะคนจีนเข้าไปปลูกบ้านเข้าไปมีที่ดินหนองจอกนี่ไปดูที่บ้านหลังละ30 ล้าน40 ล้าน5 ล้านเป็นหมู่บ้านเลย นะจันทบุรีผมออกหลายครั้งแล้วเพราะเป็นทางบ้านผมไปทางนู้นบ่อย นะไปดูสอยดาวไปดู หลายแห่งนะ ที่ไปตั้งโรงกันไปแถวหมดอะ แล้วเจ้าของสวนเป็นคนจีนทั้งนั้นใช้นอมินีใช้ตัวแทน ซื้อแล้วนะแต่ไม่ได้ใส่ชื่อเขา บางหมู่บ้านที่เขาออกมาแฉเนี่ย บางหมู่บ้านเขาออกมาแฉเนี่ยไปซื้อหมู่บ้านหลังใหญ่ๆ นะอาศัยกฎหมายจาก BOI นะกฎหมายการลงทุน จาก BOI ว่า ถ้าคุณเข้ามาในนิคมอุตสาหกรรมมีโรงงานนู่นนี่นั่นคุณมีสิทธิ์จะซื้อที่ได้5 ไร่20 ไร่ไปสร้างบ้านสร้างช่องมีทำกันแล้วครับ มีทำกันแล้ว เราเสียแผ่นดินตรงนี้แล้วแต่ถ้าเราปล่อยให้ลงทุนอีก40 ล้านซื้อคนละไร่ละไร่ละไร่เจ๊งบงเลยครับ ฉะนั้นทุนจีนที่มันเข้ามาเนี่ยมันฟาดงวงฟาดงาเข้ามาถึงวงการเมือง มีพรรคไหนว่าผมไปกล่าวหาใครมีพรรคไหนที่รับทุน พรรคไหนที่รับเงินบริจาค3 ล้านนะผมต้องบอกมา ข่าวพวกนี้ท่านก็รู้กันอยู่ วันก่อนคุณชูวิทย์เนี่ยออกมาแฉเรื่องทุนจีนภาค2มันกวาดโครงการรัฐไปถึง 1,500 ล้าน มันมีพิรุธผมก็เข้าไปเช็คเข้าไปตรวจสอบ การเข้ามาตั้งบริษัทในประเทศไทยเนี่ย คุณถือหุ้นได้ 49% แต่ต้องให้คนไทยถือหุ้น 51% คนไทยที่ไหนมันจะเอาทุนมาถือหุ้นได้ 51% นอกจากเอานอมินีมาใส่ ผลสุดท้ายมันถีบนอมินีออกเลย มันเข้ามาถือหุ้น 100% เป็นคนจีนมังกรจีนทั้งนั้น ไอ้พวกนี้มันหอบเงินมาไหมมันเอาเงินไทยยำเงินไทยเนี่ยแหละครับเข้ามาโกง เข้ามาตั้ง casino เข้ามาตั้ง casino online นะเข้ามาตั้ง ทำธุรกิจสีเทาทั้งนั้นแหละครับ ธุรกิจสีเทาทั้งนั้น นะ ซึ่งมันก็เป็นข่าวเป็นเรื่องที่ตำรวจบุกไปจับเห็นไหมพบเงินเยอะแยะไปหมด แล้วไอ้บริษัทจีนเนี่ย มันถีบคนไทยออกไปมันถือหุ้น 100% มันมีที่ไหนเจ้าหน้าที่รัฐปล่อยไปได้ยังไง ผมฟังแล้วผมก็ตกใจ คุณปล่อยเรื่องนี้ไปได้อย่างไร ให้เขาเข้ามาถือหุ้นในบริษัท 100% แล้วไปประมูลงานมิเตอร์ไฟฟ้า กวาดเงินงบประมาณรัฐบาลไปถึง 1,500 ล้านบาท ไอ้ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมมันเข้าข่ายผิดกฎหมายธุรกิจต่างด้าว ซึ่งคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ออกมาแฉใครที่ดูข่าวนี้ ย่อมจะเข้าใจ อย่างคุณชูวิทย์เนี่ย ไม่แน่จริงไม่มีหลักฐานเขาไม่ออกมาแฉผมก็ตามไปดู เมื่อคุณชูวิทย์แฉผมเข้าไปดูรายละเอียด ในกระทรวงพาณิชย์ก็พบว่าบริษัทมันชื่อบริษัท H นะนี่เขายกตัวอย่างนะครับ มันก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2543 จนถึงปีนี้ ถือหุ้นโดยคนจีน 100% เป็นบริษัทต่างด้าวแต่กลับพบข้อมูลว่าเข้าไปประมูลงานในหน่วยงานรัฐเกี่ยวกับมิเตอร์ไฟฟ้าชนะการประมูลเมื่อปีนี้แหละครับมูลค่าถึง 1,500 ล้าน นี่คือธุรกิจสีเทาครับ นะ ธุรกิจสีเทาที่หากินกัน ธุรกิจที่เข้ามาคดโกงในบ้านเราค้ายาเสพติดเป็นอ้างยี่อะไรเยอะแยะหมด ผมถึงเรียกร้องให้ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีอย่างเด็ดขาด รัฐบาลอาจจะไม่รู้หรือรู้กัน ผมก็ไม่ทราบแต่เวลานี้คืบคลานไปสู่วงการเมือง ฉะนั้นผมต้องพูดได้ ต้องอธิบายได้ จะมาบอกเฮ้ยอย่าไปแตะเพื่อไทยอย่าไปนั่นเขาจะยุบไม่ยุบ แล้วเป็นไง เรื่องที่ผมจะพูดต่อไปนี้อาจจะช็อกก็ได้ครับ หนังสือพิมพ์สื่อพาดหัวข่าวระทึก คดีโกงข้าว G2G ภาค 2 ปปช.จ่อฟันทักษิณจ่อฟันยิ่งลักษณ์จ่อฟันเยาวภา ตอนนี้เจ๊แดงคงจะเพ่นไปแล้ว นะพ่วงลูกสมุนอีก71ราย แล้วก็จะกันนายบุญทรงซึ่งติดคุกหัวโตเวลานี้เป็นพยาน มี G2G ภาค 2 ครับ ก็ต้องไปว่ากันตามกฎหมายจะผิดจะถูกไม่รู้ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ก่อน นะ ผู้กล่าวหาคือผู้บริสุทธิ์ก่อนเรื่องนี้มันเกิดมาหลายวันแล้วถ้าท่านติดตามข่าวท่านคงจะเห็นว่าท่านประธานปปช.พลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจเนี่ยออกมาเปิดเผยเองว่า อีก10 กว่าวันเนี่ย ไม่เกินปลายเดือนเนี่ย จะมีคดีเกี่ยวกับนักการเมืองคนสำคัญที่เสนอเข้ามาสู่การพิจารณาของคณะกรรมการปปช.ชุดใหญ่ ล่าสุดเมื่อวานเนี่ย เข้าไปดูในสำนักข่าวอิสราครับ นี่เขาก็เป็นสำนักข่าวที่เจาะข่าวลึกลับ แหล่งข่าวจากสำนักงานปปช.บอกว่าหนึ่งในคดีสำคัญ ที่จะนำมาเปิดเผย ว่าหนึ่งในคดีสำคัญนั้นเป็นคดีที่ปปช.ชุดใหญ่ จะไต่สวนในช่วงปลายเดือนนี้ คือคดีทุจริตการทำสัญญาซื้อขาย ข้าวแบบรัฐต่อรัฐหรือ G2G ภาค 2 มีนักการเมืองสำคัญอย่างคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์และคุณเยาวภาหรือเจ๊แดง ตอนที่ดำรงตำแหน่งสส ตอนที่ดำรงตำแหน่งนายกและ จะมีผู้ต้องหาอีก70กว่าราย สำหรับเรื่องนี้ ไอ้ G2G ภาค 2เนี่ย ผู้ถูกกล่าวหา71รายครับ กลุ่มแรกเป็นนักการเมืองข้าราชการ กลุ่ม2เป็นข้าราชการประจำกลุ่ม3เป็นรัฐวิสาหกิจจีนผู้รับมอบอำนาจจากรัฐวิสาหกิจจีน11ราย11รายกลุ่ม4เครือข่ายบริษัทสยามอินดิก้าครับ ผู้ต้องหาเยอะมาก เยอะมากครับ กลุ่มที่5เอกชนในประเทศที่เกี่ยวข้องอีก31ราย นะมีรายชื่อไว้หมดผมคงไม่อ่านให้เสียเวลานะครับเอาเป็นว่าอย่าช็อก อย่าช็อกจริงไม่จริงไม่รู้ นะมันต้องเข้าสู่ขบวนการพิจารณา ทีนี้เรื่องที่จะเล่าให้ฟังเนี่ย มันก็มาแบบที่เรียกว่าหลายคนก็รู้ว่าทุนจีนเนี่ยจะเข้ามาหนุนพรรค ถามว่าใช้เงินพันล้านหมื่นล้านเนี่ยพอไหมแทบจะไม่พอ ซื้อสสเกรดเอกันหัวละ50ล้าน ตอนนี้มันพุ่งไปถึง80ล้านถามว่าบุญรวีพูดเนี่ยมึงมโนหรืออะไร ถ้าบอกว่าผมมโนต้องโทษโทนี่โทษทักษิณ พอทักษิณออกมาเปิดเผยครับ ออกมาเปิดเผยในรายการคลับเฮาส์ บอกว่าอย่างนี้ บอกว่าอย่างนี้ ที่ดินสุรากัญชามั่วกันเต็มคาราเบน ทำนโยบายไม่เป็นหรือเห็นแก่เงินของใคร นะ ในตอนหนึ่งที่คุณโทนี่ บอกว่าเรื่องกฎหมายสุราที่ไม่ผ่านสภา แถมออกกฎกระทรวงมาปาดหน้าอีก เพราะมีเถ้าแก่มาสั่งการมาผูกขาดสุราและเบียร์ เป็นการป้องกันไม่ให้เศรษฐกิจสร้างสรรค์เติบโต เรื่องสุราทำมาก่อนตั้งแต่สมัยไทยรักไทยสุราพื้นบ้านมีมานานแล้วไม่ใช่เหล้าเถื่อน แต่ที่วันนี้เป็นเหล้าเถื่อนเพราะกฎกติกามันออกมาเยอะ ทำให้กลายเป็นของเถื่อน เพราะว่าจะได้ใบอนุญาตรอจนแก่ตายพอดี ผับที่เมืองนอก เขาทำเบียร์กินกันเอง แต่ขอตรวจ แค่ตรวจใบอนุญาตให้ถูกต้องซึ่งเขาสามารถขออนุญาต online ได้ทั้งหมดแต่เราดันแกล้งเซ่อออกกฎหมายเพื่อกันคนตัวเล็ก คนตัวใหญ่ก็กินจนอ้วนฉะนั้นวันนี้ต้องทำให้เศรษฐกิจสร้างสรรค์ต้องเกิดชนชั้นกลาง นะได้เกิดบ้างเจ้าสัวอิ่มจนอ้วกแตกแล้วให้คนชั้นกลางได้เติบโตบ้าง แล้วก็ออกมาพูดถึงพรรค รวมไทยสร้างชาติ ของประยุทธ์ คือประยุทธ์กับประวิตรเนี่ยเวลานี้เขาแยกกันเหมือนกับอะไรเหมือนกับแตกแบงค์พัน ถ้าไม่แตกแบงค์พันสู้ไทยรักไทยสู้เพื่อไทยไม่ได้ ฉะนั้นสองฝ่ายเนี่ยเขาก็ยำกัน นะแต่ฝ่ายประยุทธ์เนี่ยเขาถือไพ่เหนือกว่า เขามีอำนาจในองค์กรอิสระอะไรเยอะแยะหมด ฉะนั้น G2G เป็นการขู่หรือเปล่าหรือไม่ใช่ แต่ทั้งหลายทั้งสิ้นทั้งปวงผมไม่อาจจะก้าวล่วงไปได้เพราะว่า เขาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐที่มีหน้าที่มันไม่มีมูลฝอยหมามันไม่ขี้มันต้องมีมูลฝอย มันต้องมีมูลฝอยเพราะจะเห็นว่าในอดีต รัฐมนตรีของไทยรักไทยเนี่ยติดคุกเป็น10คนครับ ฉะนั้น เรื่องเหล่านี้มันก็เป็นเรื่องที่เกิดเป็นข่าวขึ้นมา ถามว่าผมจะไปละเว้นไม่เสนอข่าวไม่เอาเรื่องนี้มาคุยมายกย่องอย่างเดียวมาสรรเสริญมาเยินยออย่างเดียว มันผิดวิสัยคนที่ทำหน้าที่สื่อ มันผิดวิสัยครับ ฉะนั้นผมเอาทุกเรื่องไง เอาทุกเรื่องที่เป็นข่าวเรื่องพรรค พลังประชารัฐรับ3 ล้านนี่ก็เอามาคุยแล้ว เอามาคุยหมด ฉะนั้นไม่ได้ยืนอยู่ซีกอะไรใครยังไงยืนอยู่ซีกที่อยากให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตย จะเป็นซีกไหนผมไม่รู้ และผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับใคร ฉะนั้นโทนี่ว่าอย่างนี้ วันนี้ดูท่าทีพลเอกประยุทธ์ เกาเหลา กินคนละจานคนละชามกับประวิตร จึงต้องไปเปิดร้านคนละร้านคนหนึ่งยึดร้านเก่าไว้อีกคนหนึ่งเปิดสาขาใหม่เห็นได้ชัดว่า พลเอกประยุทธ์จะไปเป็นหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติหากเดาไม่ผิด จะมีสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงานจะเป็นเลขาพรรค ส่วนประวิตร จะรักษาการเดิมไว้ก่อนคือพรรคพลังประชารัฐ แต่จะบอกยังไงเนี่ยจะบอกอย่างหนึ่ง โทนี่เขาบอกจะบอกอย่างหนึ่ง ประชาชนเนี่ยเจ็บมานานแล้ว เที่ยวนี้ประชาชนกำลังจะสั่งสอน จะเอาตังค์แต่ไม่เลือก ตอนนี้บางพรรคซื้อตัวสสกันหัวละ80 ล้าน วางไว้นะครับ นี่คือโทนี่พูดนะครับ แต่ก่อนผมพูดแค่50 ล้านนี่โผล่ไปอีก30 ล้านเงินมันมาจากไหน นะเงินมันมาจากไหนคุณพิมพ์แบงค์เองได้เหรอ นะหรือ พิมพ์เงินเองได้ เสกเปรี้ยงมามีหมดเหรอ นะใครเป็นนายทุนหนุนคุณ กลุ่มต่างชาติพวกไหนคือพวกไอ้มังกรจีนไอ้แก๊งพวกนี้หรือเปล่า หรือคุณกินมาจากทางรถไฟกินมาจากถนนหนทางหรืออะไร ผมก็ไม่รู้คุณกินหินกินทรายได้อะไรไม่รู้ มันไม่ใช่น้อยๆนะ ซื้อตัวคนละ80 ล้านเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะ เรียกว่า ใกล้ถึง ฤดูเลือกตั้ง นะไปขึ้นป้ายหาเสียงกัน5 ล้านที่เหลือก็เก็บใส่กระเป๋าไว้ไง ใช้เงิน5 ล้าน80 ล้านเหลืออีก70 ล้านใช้สัก10 ล้านใช้สัก20 ล้าน นะใช้สัก30 ล้านเหลืออีก50 ล้านกูก็ใส่กระเป๋าไว้สสเกรดเอคุณอยู่พรรคไหนก็ติดทั้งนั้น แล้วเงินพวกนี้มาจากไหนผมถึงบอกว่า มีการรับกันใต้โต๊ะนี่ลุกคลานเข้ามาแล้ว นะ ใช้บริษัทคนจีน 100% ไม่ได้กลัวกฎหมายไทยเลย ประมูลไปได้ 1,500 ล้านมิเตอร์ไฟ แล้วยังมีเรื่องอื่นอีก แล้วถามว่าพวกนี้ถ้าไม่มีอิทธิพลจากการเมืองนะมึงเข้ามาได้ไหม ฮะมึงเข้ามาได้ไหม นี่ใช่นาเลียมึงอยู่ไหนอะ มึงเป็นใครมาจากไหน เสร็จแล้วมึงมาหากินบนผืนแผ่นดินไทย เสร็จแล้วเข้าไป อยู่ในวงการเมืองไอ้พวกนักการเมืองก็รู้อยู่แล้วกล้วย บ้านเมืองจะชิบหายยังไงช่างมันเอากล้วยมาให้กูกินกูพอแล้วเสร็จแล้วก็เล่นละครหลอกประชาชน มันนี่ politics เล่นการเมืองหลอกประชาชน นายโทนี่บอกว่าในฐานะ ที่ผมผ่านการเมืองมาเยอะ วิเคราะห์ตามกติกาที่ระบุว่าจะเสนอชื่อใครเป็นนายก ถ้าไม่ได้25เสียงชื่อนั้นก็ตกกระป๋อง คือกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย เราจะเป็นนายกต้องมีสสในสภา ไม่ต่ำกว่า25คนนะครับ25คน ต้องมีสสเท่านั้นถ้าต่ำกว่า25เป็นนายกไม่ได้ จำไว้นะครับ ฉะนั้นดูแล้วพรรคที่จะได้25เสียงขึ้นไปเนี่ย มันจะมีอยู่5พรรค ทักษิณบอกว่าถ้าผมเป็นพลเอกประยุทธ์เนี่ยมี2ทางเลือก ว่า จะเอาเท่หรือเอาไม่เท่ แต่ถ้าเอาเท่คืออยู่ครบเทอมเหลืออีก2ปีก็อย่าไปคิดอะไร พักผ่อนล้างมือจบ ถ้าเป็นแบบนี้ ก็คอยดูวันที่23ธันวา จะมีสส รัฐมนตรีลาออกเพื่อย้ายพรรคกันให้ทัน ไม่งั้นจะตกขบวน นอกจากพลเอกประยุทธ์จะประกาศยุบสภา ส่วนแบบไม่เท่คือไม่ต้องเข้าพรรคไหนไปตกลงกับพรรคภูมิใจไทยให้เสนอชื่อเป็นนายกคู่กับอนุทิน เรื่องนี้ผมเคยพูดไว้ก่อนที่โทนี่จะพูด นะ เพราะว่าแบ่งกันเป็น2ปี คนละครึ่งเฟส2ไอ้เฟส6เฟสอะไรนะตอนนี้เฟส6แล้ว อนุทินครึ่งหนึ่งยุทธครึ่งหนึ่งทินครึ่งหนึ่งตู่ตองโลครึ่งหนึ่ง เอาได้กัญชาครึ่งหนึ่ง อะไรก็ว่าไป กัญชาครึ่งหนึ่งยาไอครึ่งหนึ่งกัญชาครึ่งหนึ่งยาบ้าครึ่งหนึ่ง มันครึ่งหนึ่งทั้งนั้นนะประชาชนจ่ายครึ่งหนึ่งรัฐบาลจ่ายครึ่งหนึ่งเจ้าสัวกินรวบ <laughs> ใช่ไหม เอากันคนละ2 ปีอย่างที่โทนี่เขาแนะนำ พรรคชาติพัฒนาของวราวุธลูกบรรหารเนี่ย เงินมีครับชื่อพรรคเก่าแต่ไม่ได้สส25 คนวราวุธก็เป็นนายกไม่ได้ เสียงของ พรรคประชาชาติมีอยู่แล้ว นะอยู่มาแล้วหนึ่งสมัยฐานเสียงภาคใต้ นะแต่จะทำให้ได้25 เสียงประชาชาติของคุณวันนอร์เนี่ย ก็ค่อนข้างยาก นะปาร์ตี้ลีสเนี่ยไอ้พรรคเล็กเวลานี้มันมีอยู่ประมาณ 70-80 พรรคนะ มันไม่ใช่มีแค่นี้นะ 70-80 พรรคในกกต.เมื่อวานผมดูรายชื่ออยู่ ถามว่า ถ้าวันที่30เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าใช้สูตรร้อยหาร นะแล้วยกเว้น นะคะแนนพึงมีเนี่ย เพื่อไทยเขาก็ดูดไปอย่างน้อยแน่ๆ30 เสียง35 เสียง40 เสียง คิดว่าอย่างนั้นเท่าคิดแล้วว่าเขาแลนสไลด์จริง แล้วไอ้พรรคเล็กๆเนี่ยจะได้สสบัญชีรายชื่อ1 คนต้อง 350,000 นะ ถามว่าหนักใจไหม ถามผมผมบอกผมก็ไม่หนักใจผมมั่นใจ ถามว่ามั่นใจยังไงผมมีแฟนคลับของผม นะจะมากจะน้อยอะไรแค่ไหน ถึงแม้ว่ามันจะไม่มาก ให้พรรคสอบตกผมก็ยินดีเมื่อเขาไม่ใช้เรา ผมบอกว่าจะใช้ผมผมไม่ออดอ้อนว่า สงสารผมเถอะครับอยากเป็นสสลงคะแนนไม่มีที่จะออกมาจากปากของไอ้คนชื่อบุญรวี อยากจะใช้ผมเห็นว่าผมทำงานได้ทำหน้าที่เป็นปากเสียงประชาชนได้เอา ถึงตอนนั้นมีพรรครวมใจไทยเขาก็เลือกกัน ไม่มีก็ไม่ต้องเลือก ไม่อยากเลือกจะไปรับมันนี่โพลิติกนับเรื่องเงินนับเรื่องกล้วยก็เชิญตามสบาย ผมไม่ไปขัดขวางใครบ้านเมืองมันไม่ใช่ของไอ้บุญรวีคนเดียว แต่ผมสงสารลูกหลานในวันข้างหน้าเขาไม่รู้เรื่อง เขาไม่รู้เรื่องที่ปู่ย่าตายายจังไรทำไว้ เอาแต่ประโยชน์วันนี้ว่าเฮ้ยกูได้1,000กูได้ 2,000 บ้านนี้มึงเอาไปเลย10,000เอาไป 15,000 20,000 กูพอแล้วแค่นี้บ้านเมืองจะเป็นอย่างไรช่างมัน ถ้าคุณคิดกันอย่างนี้ชิบหายบ้านเมือง อย่างที่ผมบอกวันนี้ ถามว่าทุนจีนมีจริงไหมมีจริงหนุนพรรคการเมืองจริงไหมจริงเป็นหมื่นล้านจริงไหมจริงครับ นี่คือการจะซื้อขายประเทศกันหรืออย่างไร คนเรามันต้องมีศักดิ์ศรี มันต้องมีศักดิ์ศรีผมก็มีศักดิ์ศรีของผม การจะมาห้ามผมไม่เสนอข่าวโทนี่ไม่เสนอข่าวเรื่องนู้นเรื่องนี้ขอร้องอย่าห้าม คุณพอใจจะชมรายการข่าวทะลุไมค์ก็ชม ใจนิ่งๆไม่พอใจย้ายช่องไปผมไม่ได้ต้อนรับคุณ คนจะดูแค่ไหนไม่เป็นไรนั่นคือความตรงไปตรงมาของผม ที่จำเป็นจะต้องทำอย่างนี้ถ้าไม่มีคนอย่างนี้บ้านเมืองจะอยู่ยังไงถ้าคุณรับเงินกันทั้งหมดแล้วลูกหลานในวันข้างหน้า เขาจะเป็นขี้ข้าจีนเหรอ จะเป็นขี้ข้าจีนจีน สมัยนี้ไม่เหมือนสมัยก่อน คนจีนสมัยก่อนเสื่อผืนหมอนใบ มันเป็นคอมมิวนิสต์อยู่ไม่ได้ก็อพยพมาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชสมัยนั้นๆแล้วพี่น้องคนจีนก็ก่อร่างสร้างตัว จนร่ำรวยครับ ผมเอง ก็มีเชื้อจีน คุณแม่ ก็มีเชื้อจีน กงก็มีเชื้อจีนแต่อาจจะเป็นห่างๆ คือคนไทยคนจีนมันเหมือนพี่น้องกัน นะ ฉะนั้นคนจีนสมัยนี้กับสมัยก่อนมันไม่เหมือนกัน คนจีนเขาอยู่ที่นี่มาจนชั่วชีวิตรักชาติรักบ้านรักเมืองเขาก็คือคนไทย ฉะนั้นอย่าเข้าใจผิด แต่คนจีนอั้งยี่แก๊งทั้งหลายมันเข้ามาหากินมันเข้ามาทำธุรกิจสีเทา มาตั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกกันไป100 ล้าน50 ล้าน30 ล้านก็อย่างที่เห็นกันอยู่ ทักษิณชินวัตรหรือโทนี่บอกว่า การเมืองบ้านเรา จากที่สังเกตดูจนต้องตั้งคำถามว่าวันนี้ชาติเราพังไปแล้วหรือ จึงต้องสร้างกันแหลกเลยทั้งรวมไทยสร้างชาติไทยสร้างอย่าไปแซะเขาเลยคุณทักษิณ นะคุณก็ทำของคุณไป พรรคอื่นเขาก็ทำเข้าไป จะดีจะชั่วจะอะไรต่างๆจะดีไม่ดีชาวบ้านเขาพี่น้องประชาชนเขาจะใช้วิจารณญาณเองเขาจะรับวิจารณญาณรับเงินก็เรื่องของเขา นะถ้าเขาไม่สงสารลูกหลาน ก็เรื่องของเขา เขาจะชอบพรรคนี้ก็เรื่องของเขา นะพรรคนี้ก็มีการทุจริตกลุ่มนี้ก็มีการทุจริตอีกหน่อยคุณขึ้นป้ายเลยว่า คนไทยไม่รังเกียจ การทุจริต ยินดีต้อนรับทุกคนที่มีตังค์ มึงจะโกงใครมาอะไรมาไม่เป็นไรคนไทยอ้าแขนรับบ้านเมืองจะชิบหายไหม คนไทย ประวัติทุจริตติดคุกมาพรรคนี้โอ้โหเอาเลย แลนสไลด์เลยอ๋อประยุทธ์เหรอคุณปราบทุจริตได้มั่งไหมเอาเลยไม่เป็นไรผมไม่ว่าเอาทุนจีนคุณทุนแปะทุนรัสเซียทุนอเมริกาทุนอะไร ไม่เป็นไร ขอให้มีตังมา เงินมีไหมเอามีมามีมามีมากูรับหมดแล้วบ้านเมืองคุณนอนคิดว่าไปถึงไหน เมื่อคืนนี้นอนไม่หลับ ผมคิดไอ้เรื่องพวกนี้ ที่จริงมันไม่ใช่หน้าที่อะไรต้องคิดมากหรอกครับแต่มันอดคิดไม่ได้ อดคิดไม่ได้คนเราเนี่ยชีวิตก็อยู่แค่นี้ไม่จำเป็นต้องง้อใครไม่รู้วันไหนที่จะกลับบ้านเก่า ทุกคนครับ ไม่มีใครอยู่รอดตลอดรอดฝั่งไม่มีใครอยู่มีชีวิตยืนยาวอยู่ไม่มีหรอกถึงอายุไขมันก็ไปทุกคน ฉะนั้นเมื่อวันนี้เราอยู่เนี่ยเราก็ต้องทำตัวของเราให้มันเป็นประโยชน์ต่อสังคม เราไม่จำเป็นต้องไปแคร์ใคร นะผมนั่งทำรายการอย่างนี้ผมตั้งปณิธานไว้แล้วว่าผมจะเสนอเรื่องที่เสนอได้คุยได้โดยไม่ไปแพร่พาดพิง เรื่องส่วนตัวเขา ไม่ไปพาดพิงเรื่องโกหกตอแหลเรื่องที่สร้างฉากสร้างข่าวเพื่อโจมตีใครทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่การโจมตีมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในปปช.มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในคลับเฮาส์ที่คุณทักษิณออกมาพูดมันเป็นเรื่องพฤติกรรมของนายประยุทธ์จันทร์โอชา มันเป็นเรื่องพฤติกรรมของทุกคนที่เอามา เพื่อที่จะอธิบายให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายได้ฟังกัน ผมเอาความจริงมาพูดทั้งนั้นแหละครับ นะเอามาพูดทั้งนั้นแต่ไม่ไปพาดพิงไม่ไปดูหมิ่นดูแคลนไม่ไปเยาะเย้ยไม่ไปว่าใครแต่ทั้งหลายทั้งปวงจะเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม ให้กับลูกๆหลานๆในวันข้างหน้า ผมถึงบอกอะเรื่องที่หนองบัวลำพู หลายคนบอกเฮ้ยมันผิดกฎหมายไปจ่ายไม่ได้เด็กอยู่ในท้องผมไม่ได้พูดเรื่องกฎหมายผมรู้กฎหมายแต่ผมถามว่าความมีมนุษยธรรมนะมีไหม ที่คุณรับบริจาคไปนะเงินไปไหนหมด นะจะจ่ายเขาคนละล้านหนึ่งล้านหนึ่งอะไร300,000ได้ไหม นี่คือมนุษยธรรมที่คุณรับปากไว้ นะเสร็จแล้วคุณไปถ่ายรูปหน้าศพนะอะไรต่างๆโอ้โหเป็นข่าวเป็นคราวนะรัฐบาลนะผมพูดถึงรัฐบาล รัฐบาลมีหน้าที่จะต้องเยียวยา แม้กระทั่งลูกในท้องเด็กซึ่งกฎหมายไม่รองรับก็จริงอยู่แต่ผมตะโกนถามถึงหลัก รัฐศาสตร์คือหลักการปกครองไม่ใช่หลักนิติศาสตร์ พอจะเข้าใจได้นะครับ เอาความจริงอีกอันนึงก็คือเบต้ากลูแคนไม่มีความจริงที่ไหนหรอกครับคนระดับปลัดกระทรวงสาธารณสุขอดีตปลัดกระทรวงที่ชื่อศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สมศักดิ์วรคามิน ท่านเขียนหนังสือท่านรวบรวมงานวิจัยของมหาลัยต่างๆในต่างประเทศที่มีชื่ออย่างฮาร์วาร์ดอย่างเงี้ย แล้วก็มาทำหนังสือเล่มหนึ่ง ศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาลัยจัดจำหน่ายเล่มละ580นานแล้วนะครับหลายปียังจะมีอยู่หรือเปล่าไม่ทราบ ผมก็ซื้อมาเหมือนกัน และก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องของเบต้ากลูแคนที่มีประโยชน์กับประชาชนมาก มันสร้างภูมิต้านทาน นะ ธรรมชาติให้กับตัวเราและครอบครัวของเราถ้ารับประทาน ในขณะเดียวกันมันสร้างเซลล์เพชฌฆาตอะไรที่แปลกปลอมในร่างกายมันฆ่าทิ้งหมด มันฆ่าทิ้งหมดฉะนั้นเชื้อราไวรัสปรสิตถ้าทานประจำเนี่ย ลืมไปเลยหวัดคุณไม่เป็นไข้หวัดไม่ต้องห่วง นะผมไม่ได้เป็นไข้หวัดมาเป็น10 ปีแล้วไม่รู้จักมันเป็นยังไง เพราะอะไรเพราะ เราเป็นหวัดเรากินยาเป็นหวัดเรากินยายาเคมีทั้งนั้นเราเลี้ยวไปแพทย์ทางเลือกอย่างหมอสมศักดิ์อย่างหมอวิจิตรบุญญาโหตระอย่างนายแพทย์ต่างๆเลี้ยวไปแพทย์ทางเลือกเขาก็เรียนแพทย์เคมีมาแต่บางทีมันเอาไม่อยู่กินยาเคมีหมอนี่กลัวยาเคมีมากกว่าคนธรรมดานะแต่คนธรรมดาไปหาหมอได้ยามาเป็นโอ้โห เป็น5ถุง3ถุง4ถุงไปอีกหมอนึงได้มาไม่รู้กินยาอะไรก็กินกินกินเข้าไป ผลสุดท้ายเกิดโรคใหม่ครับโรคหมอทำไง ไม่โรคหมอทำนะวันหลังจะเล่าให้ฟังโรคหมอทำ แต่ เบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลก นี่เขียนอย่างนี้กล้าอย่างนี้นี่คือความจริง นะไม่ได้ละเมอมาเขียน คนเขียนเป็นอาจารย์เป็นศาสตราจารย์เป็นนายแพทย์เป็นนักวิจัยดีเด่นของประเทศไทยและเป็นอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุข บอกมันดีที่สุดในโลกอ่ะ นะสนใจเบต้าวันนะไม่มีวางขายท้องตลาดนะเบต้าวัน นะสนใจเบอร์โทรศัพท์ 2-3 เบอร์ข้างล่างนี้เพิ่มมาอีกเบอร์หนึ่งซ้ายมือเห็นไหม นั่นแหละโทรเข้ามาได้ โทรเข้ามาได้นะโทรศัพท์เข้ามาได้ นะสั่งซื้อจะยังไงอะไรยังไงก็คุยกับเจ้าหน้าที่เขานะครับคุณผู้ฟัง และท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้เอาแค่นี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุยกันใหม่ เรามาติดตามดูพฤติกรรมของพรรคการเมืองมาติดตามดูทุนจีนมาติดตามการปราบปรามของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เขาเอาจริงตำรวจยุคนี้ และต้องขอขอบคุณท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านรองผู้บัญชาการท่านรองโจ๊กและก็หลายท่านที่เอาจริงเอาจัง นะและก็ทำหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์และดูแลประเทศ อย่าให้โจรจีนมันเข้ามานะเพื่อ ทำอะไรไม่ดีไม่ชอบแม้กระทั่งในวงการเมืองไม่ต้องไปเกรงใจหน้าอินหน้าพรหมนะให้กำลังใจกันครับวันนี้ลาก่อนนะครับจากกระผมบุญรวี ยมจินดาพรุ่งนี้พบกันใหม่สวัสดีครับ